สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Motherscraft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปแนะนำในวันนี้นะคะก็จะ มาโชว์นะคะรองเท้าหุ้มส้นนะคะที่ทางช่องได้ ถักให้เพื่อนๆดูแล้วก็ลงช่องให้แล้วนะคะสำหรับ2คู่ในวันนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงสดนะคะแล้วก็สีดำค่ะ สำหรับสีแดงสดนะคะจะเป็นไซส์เบอร์37นะคะ ค่ะ สวยงามนะคะสำหรับสีดำนะคะก็จะเป็นไซส์เบอร์38นะคะ สำหรับวิธีการถักรองเท้าหุ้มส้นคู่แบบนี้นะคะ เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนมากเลยนะคะลูกค้าชื่นชอบนะคะก็ได้สั่งมาหลายคู่แล้วนะคะเพื่อนๆลองไปหัดถักใส่เองนะคะหรือจะ ลอง หัดขายดูก็ได้นะคะสำหรับ ตัวเข็มกัดติดรองเท้านะคะเราก็เตรียมเอาไว้ หลายแบบเลยนะคะเอาไว้ให้เลือกนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาลองทาบกันดูเลยว่า จะเหมาะกันกับแบบไหน ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะซึ่งจะเป็นตัวเล็กนะคะ ที่เราได้ใช้ในวิดีโอสาธิต นะคะก็จะเป็นตัวเล็กแบบนี้ส่วน3แบบนี้นะคะก็จะ ลักษณะใหญ่สักหน่อยนะคะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆหรือลูกค้าจะชอบเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราลองทาบดู ลักษณะของเข็มกัดมันเปิดได้แบบนี้นะคะ ก็ ทาบไปเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะชอบแบบใหญ่ หรือแบบเล็กก็ได้นะคะ แล้วแต่ในส่วนของตัวแอดนะคะชอบอันเล็กนะคะแบบนี้ค่ะ ดูน่ารักดีนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ส่วนอันนี้นะคะก็ เป็นแบบโซ่นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งมาด้วยนะคะ ซึ่ง ลักษณะไม่ตรงกับการใช้งานของรองเท้าของเรานะคะ ก็เลย ไม่ใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึงนะคะเป็นลักษณะด้านหลังเป็นแบบนี้ ค่ะ ก็จะทาบไปเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองทาบดูนะคะ ถ้าโซ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้นะคะ จะต้องมีการดัดแปลงนะคะ ตรงหัวหมุด ตรงนี้นะคะ สักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอามา ติดกับรองเท้าของเราได้นะคะ เราต้องหาห่วงมาเกี่ยว ใหม่นะคะ เอาห่วงตรงนี้ออกแล้วก็หาห่วงเงินมาเกี่ยวนะคะ โซ่ตัวนี้จะเป็นโซ่พลาสติกนะคะ แต่ถ้า เรา ใช้แบบนี้ได้ก็สวยดีค่ะ ก็ดู รองเท้าเราก็ดูสวยดีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็อะแดปกันดูนะคะ ส่วน เข็มกัดลายนี้นะคะ จะวางหน้ารองเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะวางมุมก็ได้ค่ะ จะเข้าล็อกรองเท้าพอดีเลยนะคะ หรือทางด้านนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลอง วางดูนะคะ เข็มกัดมีมากมายเลยนะคะ ในร้านออนไลน์นะคะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดไอเดียกับเพื่อนๆนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ของเพื่อนๆนะคะสำหรับการถักใช้เองหรือว่าเป็นของกำนัลให้กับบุคคลสำคัญของเพื่อนๆก็ได้นะคะ สำหรับนะคะ คลิป สอนนะคะ ทางช่องได้ลงไว้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะคะ หรือเพื่อนๆจะกดดูลิงก์ที่ทางช่องจะแนบลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะค่ะ ก่อนจากไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากจะขอกำลังใจนะคะ จากเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ขอแค่1การกดติดตามหรือ1 Subscribe นะคะ ให้กับทางช่องค่ะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะคะ ในการผลิตผลงานนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอ1ไลค์1แชร์นะคะ1คอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะ ให้กับทางช่องได้อ่านกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ